สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสาธิตวิธีการยืนยันโดเมนนะครับว่า วิธีการยืนยันโดเมนนั้นทำยังไง มีขั้นตอนไหนบ้าง การยืนยันโดเมนนั้นมีความสำคัญสำหรับคนที่ต้องการเก็บข้อมูลของลูกค้า ก็เราไปดูกันเลยนะครับว่ายืนยันโดเมนนั้นทำยังไง อย่างแรกเลยเราต้องเข้ามา ที่หน้าตัวจัดการโฆษณานะครับ ก็ ปกติก็จะอยู่หน้าเฟซตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ ระบบก็จะนำเรามาหน้านี้นะครับ หน้าแคมเปญนะครับ ในตรงนี้ให้เรากดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ขีดสามขีดนะครับ กดเข้าไปแล้วเข้าไปที่การตั้งค่าธุรกิจนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้บางคนอาจจะมี บัญชีธุรกิจตรงนี้แค่อันเดียวนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะไม่มีก็กดสร้างธุรกิจตรงนี้ได้เลยนะครับ กดสร้างตรงมุมตรงนี้นะครับ จะมีสีน้ำเงินนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธุรกิจก็จะเด้งมาหน้าสร้างบัญชีธุรกิจทันทีเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่มีบัญชีธุรกิจอยู่แล้วก็ให้ กดเลือกบัญชีธุรกิจที่เราต้องการที่จะยืนยันโดเมนนะครับ ก็ส่วนตัวผมเองก็จะเลือก บัญชีธุรกิจอันนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้ก็ให้เราดูทางซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเมนูหลายๆอย่างให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีเพจบ้าง จะมีบัญชีโฆษณาบ้าง มีหลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าการยืนยันโดเมนนั้นต้องมาที่ความปลอดภัยของแบรนด์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้ติ๊กลงมานะครับ ก็จะเห็นคำว่าโดเมนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็จะมี อ่าถ้าถ้าเรากดเพิ่มนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ ขอสิทธิ์การเข้าถึงโดเมนกับสร้างโดเมนใหม่นะครับ ในกรณีการขอสิทธิ์การเข้าถึงนั้นต้องมี บัญชีธุรกิจที่มีการยืนยันโดเมนอยู่แล้วนะครับ อ่าก็สามารถขอได้เลยครับ แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล หรือว่าเว็บลิงก์เว็บที่เราต้องการที่จะยืนยันนะครับ ที่ผ่านการยืนยันแล้วนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ แล้วขอสิทธิ์การเข้าถึง ตรงนี้บัญชีธุรกิจนี้ก็สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องยืนยันบัญชีธุรกิจอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการยืนยันโดเมนนะครับ ก็ให้เรากดเพิ่มนะครับ เพิ่มเรากดสร้างโดเมนใหม่ครับ ตรงนี้ให้เราพิมพ์ เว็บไซต์ของเรานะครับ ก็บางคนก็อาจจะเป็น sale page ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ที่แต่ละคนมีนะครับ ส่วนตัวของผมเองก็จะเป็นเว็บไซต์ของ อาทางร้านของผมเองนะครับ ก็คือ Metaverse นะครับ ก็ให้เรา copy คัดลอกเฉพาะ ดับเบิลยู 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 นะครับ ข้างหน้าไม่ต้องเอาไปด้วยนะครับ เพราะว่าระบบจะไม่ให้ใส่นะครับ ก็ให้ใส่แค่ ดับเบิลยู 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 นะครับ แล้วก็กดเพิ่มครับ เมื่อเราเพิ่มโดเมนเสร็จนะครับ ก็จะมีโค้ดมาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งก็จะคัดลอกให้อัตโนมัตินะครับ ให้เรานำโค้ดตัวนี้นะครับ ไปติดตั้งในเว็บไซต์หรือว่า sale page ของเราที่เรามีอยู่นะครับ ก็ตรงนี้โค้ดโค้ดตัวนี้ก็ต้องเอาไว้บนส่วนหัวนะครับ อ่าส่วนตัวของผมเองใช้อ่า Wix นะครับ ก็ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าใครเป็น Wix ก็สามารถทำตาม อ่าผมได้เลยนะครับ แต่ถ้าของใครที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ Wix นะครับ อาจจะเป็น WordPress หรือว่าอาจจะเป็น sale page อื่นๆนะครับ ก็ อาจจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เข้ามาหลังบ้านนะครับ แล้วก็ มาติดตั้งโค้ดนะครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราเพิ่มโค้ดกำหนดเองนะครับ จากนั้นก็โค้ดที่ก็คัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ มาวางได้เลย แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ก็กดนำมาใช้นะครับ หลังจากเพิ่มโค้ดเสร็จนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Wix นะครับ ต้องเลื่อน อ่าโค้ดตัวนี้นะครับ เอาไว้บนหัวสุดเลยนะครับ ข้างบนสุดๆเลยนะครับ อ่าเอามาไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กลับไปตรงหน้าหน้าเมื่อกี้นะครับ ที่เราคัดลอกโค้ดมา แล้วก็ให้กดตรวจสอบยืนยันโดเมนนะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสัก พักหน้าไม่ประมาณสิบวินะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้ายืนยันสำเร็จนะ ระบบก็จะขึ้นว่ายืนยันสำเร็จนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถใช้ โดเมนตัวนี้ หรือว่าเว็บไซต์ตัวนี้ในการยิงแอดเพื่อเก็บข้อมูลลูกค้าของเราที่อาจจะมาซื้อของหรือว่าจะเข้ามาอ่านบทความในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ตอนสุดท้ายก็อยากจะฝากเว็บเว็บไซต์ ของ อ่า Metaverse เองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความรู้มากมายให้เลือกอ่านนะครับสำหรับคนที่ยิงแอด Facebook นะครับ ก็มีความรู้ตั้งแต่พื้นฐานรวมทั้งวิธีแก้ปัญหาต่างๆ ให้อ่านแบบฟรีนะครับ ก็ สามารถเข้ามาอ่านในนี้ได้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการยืนยันโดเมนนะครับ หรือว่ายืนยันเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ก็เป็นการยืนยันแบบนี้นะครับ หลังจากที่ เราทำการยืนยันเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงหน้าก็จะขึ้นว่าตรวจสอบยืนยันแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากจะตรวจสอบยืนยันแบบนี้ สำหรับใครที่อยากจะตรวจสอบหรือว่าอยากจะยืนยันโดเมนแบบนี้ สำหรับใครที่อยากจะยืนยันโดเมนแบบนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง เพราะว่าผมทำ step by step แบบละเอียดให้ทุกคนแล้ว ไปชมกันเลยครับ